ไปเด้พี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้องสวัสดีมื้อวันที่สิบเก้าพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อดำนาที่มากันมาตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงปลายแล้วว่ะน้องนุ่งลูกหลานเพิ่นมาตั้งแต่เช้าพุ่นแหละเพราะว่ามื้อนี้เฮาจ้างคนดำนาพี่น้องได้คนคือจะว่าสิบสองคนนี่แหละก็สิมีคนแบบดำนาแหน่แล้วก็ลกกานำมื้อนี้ค่อนข้างว่าร้อนอยู่ได้แต่ว่าแดดยังบ่ทันได้ออกเทื่อแต่ก็เริ่มอยากมีแสงมาหน่อยหนึ่งแล้วแหละพี่น้องคือมาแต่เช้าคือฝนสิตกแต่ว่ามันร้อนซื้อน้ำก่อนแล้วก็ซื้อเอ้าผัดลืมถืออันนั้นมาลืมถือถังน้ำก้อนมามาไปเอาถังน้ำก้อนนี่ก่อนถือเป๊ปซี่มาสู่เพิ่นกินพี่น้องวันก็ซื้อมาแพ็คหนึ่งแม่น้องนิวซื้ออีกมื้อนี้เธอก็ซื้อมาอีกแพ็คหนึ่งทิพใส่ร้านเอาน้ำก้อนไปให้แม่เบิ่งดูพี่น้องหิวตะอืด <laughs> หิวตะอืดแต่แอะไปเลยพุ่นหนัก สู้ขนาดเลยเมื่อย <laughs> ไปต่อแล้วไปแล้ว <laughs> เพิ่นผู้จอยผู้น้อยเด้เนาะ <laughs> หุ่นยางหนึ่งในคนงานมันมีผู้ท้องเสียคนหนึ่งจะเพิ่นกินยาหรือยังเด้ไหที่ซองไงพี่น้องเสามานี่ไหนั่นแล้วก็ไหนี่มันเป็นไหใหญ่ตอนนี้น้องเคยก็กำลังไถนาขาดไว้แล้วซ้ำพี่น้องซ้ำแล้วก็ไหนั่นเพิ่นไถให้มีน้ำก่อนกะพี่น้องมาสวยไทยไปจักหรือมานั่งเล่นท่านี้ก็โลกกาโลกกาจักคนนี่สามสี่อ้าวคือบ่เห็นแม่นิชาเออนิชาดำนาโอเค <laughs> ป่าป่าก็มาโลกกาหาคนโลกกาแต่ว่าที่พันสิบ่ได้ดำนาสิบ่ได้โลกกาพี่น้องทิพย์สิขึ้นไปเฮ็ดกินเพราะว่าตอนนี้มันใกล้สิฮอดเที่ยงแล้วไปคงไปช่วยป้าเฮ็ดกินปะเขาหลอกเอาไว้ขึ้นรถแล้วเขาอยู่เอาลงเห็นไหมเนาะใครแต่ว่าบ่ได้ดูดน้ำใส่หน้าได้ปีนี้ บางปีหลายปีแล้วเกือบทุกปีได้ดูดน้ำใส่ พี่นะ ถ้าก็เริ่มดำมื้อนี้ บ้านที่เห็ดปวกเริ่มออกใหม่เด้พี่น้อง เห็ดปวกเห็ดละโงก เมื่อเช้านี้ไปตลาด แม่ที่ว่าอยากกินเห็ดละโงก เอาเงินไว้ให้เพิ่นซื้อเห็ดละโงกไว้แกงมื้อแลง เห็ดปวกเขาลงเมื่อวานนี้ครึ่งโลแสนสาวแสนสาวก็ประมาณ สามารถจะจ่ายเงินคนงานเนาะ ก็เท่าไหร่ ประมาณร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบบาทนะพี่น้อง ครึ่งโล ตอนนั้น <laughs> ตอนมันลายนั่น โลแสนสาว โลแปดสิบเก้าสิบเจ็ดสิบก็มีถ้าไปซื้ออยู่ป่า ตอนนี้ออกใหม่ก็เริ่มแพงคือเก่า เดี๋ยวมันเอาเอามันก็ออกอีกพี่น้อง ตอนนี้หอดเที่ยงแล้ว มาเฮ็ด อาหารกันเถอะ มื้อนี้สิสิเฮ็ดเป็นเมนู ตำบักหุ่งเมื่อวานนี้ก็ตำบักหุ่ง แล้วก็ ลาบหมูที่คืออยากกินลาบหมู บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดขายได้ในตลาดนะ แล้วก็มีต้มเครื่องใน ทิพย์ก็สิเริ่มมาเตรียมผักซีนหมูก่อน เมื่อกี้ดังไฟไว้ก็บ่ติดซ้ำบัดนี้ บ่ติดซ้ำพื้นมันอยากเปียก พื้นอยากเปียกแล้วมันบ่อยากติด สิได้คั่วข้าวคั่ว แล้วก็บักเผ็ด คือจะกินลาบหมูหลายมื้อแล้วพี่น้อง จะได้คั่วข้าวคั่วให้ป้าเด้อ
บ่นั่งบ่นั่งคือเอาอย่างน้อยซะ
หึ
เห็ดอย่างหน่อยได้
อยากหน่อยยัง
อย่างหน่อยทันเด้ เอาผ่าเข้าไปได้เห็ด เอาผ่าผ่าหน่อยได้เลย
ติดอยู่บ่นี่ พื้นมันซุ่มมันเลยบ่อยากติด หม้อก็มีอันเดียววะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ บัดนี้เราก็สิมา ซอยซี้นพี่น้อง ซอยซี้นหมู คือจาก จากซี้นหมู โอ้ในนี้มีแต่ขี้ดิน เคียงก็ได้เนาะที่ก็บ่ได้เอาเคียงแต่เฮือนมา เออ นั่งมันลืมเลยนี่ นั่งต้องไปต้มก่อนเนาะ โค้ง ไข่ติดแล้วโค้ง ไข่ติดแล้วบ่ หลังกินยังไม่ได้เอาลงแต่รถ ไข่ติดแล้ว ยังบ่ จะต้องเอานางไปต้มก่อน หนังนิดเดียวลืมซื้อหนังเพิ่ม มันเป็นยังพอเป็นพิธี ซื้อหนังเล็กน้อย
นั่งเรียนละมา
หมายถึงว่าจัดเอา
เอาไปตัดได้ตัดได้
จานหนึ่ง
มานี่ค่ะโอ้
พวกเดียวเนื้อได้จานหนึ่งนะ
จะซื้อดีเนาะ
ปล่อยเราหยานหายเลย
หายังบ่อยู่มาจะอุ้ยละตัดรอบจังหวะ
มาปะเมีย
เออเอาเอาเอาอย่างนะ
ว่าอีบ่ให้ตัดใบมันน่ะ
ตัดลายติดบอกเลย
นั่นอีกเลย
เอาไปตัดตัวตัดตัวตัดตัวก็อูแข็งตัดตัวก็บูมีแข็ง
โอ้ตัวอีมันจะบ่เกิด
เอาตัดยอดเลยเลย
ตัดมันจริง
คุณนายคืนนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยลงเลยได้หมดเป็นมา
ไปไม่มองว่า
ไม่ได้หุ้นมาแล้วเนาะยานมีได้นั่นน่ะ
บอขึ้นแล้วไม่ต้องทะลั่นมันหักมันเด้อเอ้ย
ยานมีได้หอร้อยผู้นั่นน่ะผู้ผู้โพนั่นมีหอร้อยเดี๋ยวมีหุ้นนะ
มาต้มมันเอ้ย เอ้ย
อาคารนี่กี่เป็นเสียงลอย ได้นะ
นั่นนะ
อืมจางแล้วหน่อยชิมมันก็
ก็บ่ได้
จางแล้ว คือว่าเข้มนะ
จ้างซื้ออยู่ทั่ว
เอาไปแดกปรุงมาใส่เนาะ
หอมแท้
นี่ปลาแดกแม่มีนี่ มันคมกี่ปะ ใส่ละมีดเอาเอามีดมา
ใช้ลุงเหลี่ยมนะ มาเตียงมานิว มาสั่น
เป็นนัวพอปะ
โอ้โห
ได้ยินว่ากินแบบโม่แบบนี้ ดูกลมโม่เนาะ
กินได้เบิด
กินอะไรยังก็เป็นหมด
อืม เอาปล่อยกินไหม
อ้าวเฮ้ยครับ
เลยครับ
อีไหน
ระวังนะผู้นำพักเสียบฮะ ผู้นำพักเสียบระวังนะฮะ
นะ มาช่วยมาบอก
ผักเสียบได้เว้ยมัน
ครับ
ดังลัง
สินั่งมาลุกเลยพอแห้งกันเนาะ
ดำนาบ่ได้แล้วมันแล้ว
ได้อยู่บ่มีเซ็ตครับ
ฮะ
เพิ่นไปแล้วแม่หนังอยู่ได้นั่นเนาะขึ้นเลย
ขึ้นแล้วป่ะ
ยังไปด้วยไปแล้วไปวะ
ไม่ ทำนะหลายคน
อ้าวในดอยมา
ก็ได้มันห่วงก็
มีบ่ถวยตักยังบ่
ตั้งโอ้ยฉันนั่นแหละอันนี้
บ้านดงไอ้ที่ไหนเบิ้ง
ยังมาแล้วแม่ลูกเลย เดี๋ยวจะร้อยแล้ว
เสือแดงคุณฮอดเลยลอยเท่าป่ะ
บ่ได้
บ่ฮอดบ่
ได้ห้าสิบเอ้ย
เนี่ยจะลูกเขาเนี่ยก็
เขาเด็ก
กำลัง
เด้บ่มาอยู่ทั้งสี่แห่งทั้งนี้ก็วาง
เอาบ่วงมาเลย
ทงพกแล้วขอแรกใช่ไหม
เอาบ่วงมาเลยเด้อ
แจวแจว
เข้า
ลืมหมดเลย
เจ้าเอ้ย เข้าไปเพิ่มไปมามาเพิ่มกินนะ
กินทำแดงนะลูกน้อยๆพี่มาทางนี้นะ
มีมามีมา
แล้วมีเคยมาบ้าง
มันมันบ่เพิ่งกันนะมันไปทางนั้นนะ
เราไปทางนั้น
แบ่งให้น้องนะ
ไปทางคุณเนี่ยแม่ไปทางคุณ
แบ่งเงินมาเข้าเฮินเข้าเท้า
เรามีม้าเท่าไอ้จิตอยู่หัน
อัน ชิมไปเลย
มันได้จังตื่นเนาะมันมาถึง
เบิ่งเด้อลัง
ใช่บ่
เจ้าอาจารย์ก็มันกึ่งมันก็มัก
กลม
อันเด้ถ้วยกับมีอยู่เด้ถ้วยที่ฝา
เลย มันกึ่งเกี่ยวมันเจ้า
ถ้วย
ถ้าจะทำนี่ผันว่างอยู่นี่แล้วกันแล้วก็
มานั่งพี่จะเป็นเพิ่ม
โอ้นำให้นะ
ไอ้ให้มันพี่จะเป็นเพิ่ม
อ่าไปทางนั้นเลย
ว่านะพี่ก็ได้นี่
เดี๋ยวพี่ไงพี่แดง
เออพี่เด้ถ้วยมาพี่
ดูตะเดียด
ถ้าปุ่นผัดเนี่ย
เอา
ฮัลโหล
มานั่งที่เพิ่มแต่ทางมือ
พี่ป้ามาทางพี่ก่อนเจ้าค่ะ
ขเมก
แต่ทางพี่แต่ทาง
เอามาอยู่เออ
โอ้สิ
คน
จะอยู่
ไปทางพุ่นนะสิไปพุ่น
นี่นะครับมานั่งชุดพี่
โอ้สิไปนั่งพี่ บ่สิมานั่งพี่
ฮะเฮ็ด เล็กต้มนี่ครับเฮ็ด
ไป
บัวเอาบัวมา
บวงนี่สะ บวงนี่สะ
โบกได้เท่าไหร่ทางนั้นโบกนะ
มีแต่น้ำเด้อต้มไก่มื้อเช้านี่นะ
บวงเห็นมาบวง
ของ เอ้าก็บ่มีบวง เดี๋ยวบวงในกระโตกให้กูล่างให้เต็มอยู่ค่ะ
ใส่กระโตก
พูดทางในน้ำพูด
เอ้า
บ่ได้มีตอนเลยได้มีแต่หนามนะ
มาตุ้งเลยภาษาเม็กเหรอ
เดี๋ยวบวม
เอาปะนะ มีแต่น้ำมาสดน้ำ
เกลือปี
แห้ง เอาบ่
เอาอีกถ้วยนึงแล้วมันจะ
อืม
บัตรลุกอ่ะ
บัตรเธอโตอันไหนวะ มีบัตรอะไรเบอร์อันเจ้าละเออเออบัตรเธอเบอร์เจ้าละ
ไปกินแล้วไปเพิ่นแล้วก็
เออเออเออ
เสื้ออันนี้เนาะ
จะเป็นตันแซ่บเลยนะฮะ
มากิน
อ้าวหน่อยแกงไทยแลนด์มันเป็นแสบ
สบาย
น้ำปั้นแห้งแซ่บ
ไปเพิ่นเนี่ยมากระทินทันนี้
เด้หักเพชรบอล
เออ กินเลยก็
เอาโลดทวน
กินเลยได้แก้กระป๋องค่ะสิ
เร็ว
มาแล้วก็ยานั่น
อย่าดีกระเพาะฮะ
ไม่ได้แล้วครับ
ว่าดอกเพิ่นน่ะเพิ่นได้เจ็บกระเพาะเพิ่นหายหลายๆอามาแล้วบ่ยานั่น
เอ้าก็เรียกว่าล้านเอาไปให้เด้
ไปหาหนาเขาเสือแล้ว
คือโสดซ้ำมา
ผมบอกไม่ได้
เอาบัวมาให้บัวมาบ่บัว
แล้วก็เจ็ดแปดหนึ่งสามศูนย์
เอามาแล้ว
น้อยเอาบวงมา
ร้อยบัว
เออเออเอามือ
หน่อย
ทะลุโถ
เช้าโถเอ้ยมีเป็นจักเสดี
มันยังเนี่ย เอามาโทรศัพท์มัน
มันเนื้อกัดมันคือจะว่ากระดานมันนั่น
เอา
นั่นก็
ไปไปได้ไปได้
จงตลาดหมูได้ให้
เฮ้ยเคยไปกับนี่เธอไปล่าเด้อเฮ้ยเด้อแต่มันลดนั่น
ลุงเดียว ให้ตลาดหมูได้
เออจงกันแล้วมั้ง
ไปยัง
เจลมึงเจ้า
แจวบ่เอาบ่
เอาเวลาแถวเนาะ
ยังไปเบา
เยอะจุดเลยเนาะ
เออมาทำชงเสงก็อ้อน
โอ้ย
เออไปแล้ว
เฮ็ดยัง
อันนี้ก็เลือกแต่ช่องช่องกลาง
ดึกไพ่
ไทย เอาเจ้าไฟเจ้าก็มุจะวางอะทุกเจ้าปัจจุบัน
อะไรยัง
ใครไปละโซ เจ้าเจ้ากับเผาพ่อบังเทิงกูกัน
จะก็มีเวิร์ม
จะไม่ป่วยผ่านเลยเนี่ย ป่วยสองห้าแล้วโตโต
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงกว่าๆแล้วพี่น้อง สิก็นอนเหมือนเดิม กำลังสิ ลงไปดำนา ตอนนี้มันบดแหละ บดกับบดแห้งเอาแท้ว่าพี่น้องฝนกำลังสิมา มืดมืดถีบแหละ ตอนค่ำๆแหละฝนก็สิตก ได้ยินข่าวว่าวันที่ยี่สิบหาวันที่ยี่สิบเก้าฝนสิตกหนักอีกบ่พี่น้อง พายุสิมาอีกได้ยินว่า แต่ว่าอย่าเพิ่มตกเลยตอนนี้ เดี๋ยวหน้าสิบ่ได้เอา มื้อนี้ก็ได้หลายหายเติบเลยพี่น้องจ้างคน เราก็สิลงไปดำนาตอนนี้มันบดละ เพลียแห้งเลยพี่น้อง ต้องได้นอนเว้น สั่นบ่ไหว เมื่อคืนนี้ก็นอนประมาณ สิบโมงครึ่ง ท้องฟ้ามืดแห้งเลยพี่น้องนี่ภาพเลยมืดๆแต่ว่าทิพย์ก็บ่อยากปรับให้แจ้งหลาย นี่คือสถานการณ์จริงพี่น้องมันมืด เพลีย เด้ ได้ประมาณส่ำนี้แหละ ที่ดำมานี่ นั่น ตอนนี้บ่แดดแล้วย่านแต่ฝนเด้อเมื่อวานก็เจ้าก็ดำนาแข่งฝนเมื่อวานดำนาป่าป่าแม่น้องนิวมันมาดำนาเฮามาดำนากันเถอะพี่น้องที่บ่ค่อยได้ดำนาสไลด์ยามหน้าเราบ่ได้อยู่เด้ฝนอย่าฝนตกเด้อเฮาก็ดำนาดำนาดำนาบ่มีน้ำขอน้ำแล้ว
ใจที่ที่ละอัน ใจที่ที่โทรศัพท์อันเนาะมาดูไปก็ไปก็ไปกี่โมงเนาะ จะตาเทห้าจะตาเทห้า ตกตึงงาน
กะซับสัน ให้สุดท้ายแล้วพี่น้อง เรือซ้ำนี่แหละ เมื่อกี้ฝนตก หากบดตกแห้งไปได้ตกค่อยๆแล้วก็แล้ว เบิ่งได้จะหายแต่ประมาณสิบสี่สิบห้าหายนี่ หายนั้นหายนี้หายนี้หายนั้นหายนั้น แล้วก็หายนั้นหายนั้นหายนี้ ก็หายนี้หายนี้หายนี้ หายนี้หายนั้น มาว่ามาของไผแหน่ไผกับไผ ผู้ใดกับผู้ใด
คนดำคนละวะเขาลกกา
ไผในด้ามน้อย
คนดำหันมีแต่ใจคนละคนเลยคนลกกาคือกัน
ใส่
มาที่กลาง
คนลกกาจะคน
เก่งเนาะเขาก็สริกลาง
ไผแหน่คนดำเจ้าก็ดำบ่
นะลกกามีแต่คอยดำ
โลกาแล้วก็อยู่นำโลกาไป
เออไป
อยู่นำโลกาไป
ขึ้นรถ
เอา
บ่ได้บ่ได้เอามาดำ
ไผเจ้าดำบ่
ขอบใจเด้อ
โดยขอบใจคือกัน
มื้อนี้เฮาคืนค่ำมื้ออื่นเฮาได้คืนตะเว้นมันยังบ่หลาย
จักแหล้ว
ยังน้อยได้เฮาว่านะ
ค่ารถก็อีก
เออค่ารถเจ้า
แสนห้านะ
เป็นสองแสนสี่สิบบ่แสนห้าบ่
แสนห้า ซื้อน้ำมันสามสิบบาท
เออค่าคนค่ารถอันนั้นต่างหาก
อ่า
ไปอินมุกปกตักกล้องวะ
เอาเอาไปนั่นมา
ค่ารถเจ้าหนึ่ง
แล้วก็ต้องมีค่าน้ำมันอีก
ค่าน้ำมันสามพัน
ก็ให้ สามสิบก็ได้แล้วเนาะสิบพันกีบ
อืม <laughs> เอาไผอีกบัดนี้เจ้าบ่
อ้าวจะสลายให้มึงแล้วกูว่าจะเอา
ไผ
ให้ผู้นั้น
ไผเจ้ากระดำบ่
มาซอยแล้วมือน่ะ
<laughs> ป้ามึงระวังเขา
น้ำที่เขา
เอียงคางกวนปลาดุกเนาะเอา <laughs> หมดแล้วบ่เจ้าได้แล้ว
บ่กล้า
เออกะถ้าได้กะฮะ
ร้อยหกสิบมัด
เป็นเท่าได้แดงมัดเท่าได้
หกสิบนะกะ
ห้าหกสามสิบ
หกสิบนะกะเก้าสิบเลยลูกหลาน
จังหวะเฮาบ่ฮู้ว่าเขาให้มัดเท่าใดหั้นนะ
พันห้า
มัดพันห้าเป็นเท่าใดล่ะบัดนี้
ร้อยกับแสนห้า
ก็สองแสนสิบพัน
สองแสนสิบพัน
แม่นบอก
แมน
จังว่า
ห้าหกสามสิบ
บ่แม่นบ่เอ้ยบอก
แม่นบ่แดง
เท่าไหร
เท่าใดเจ้าได้เท่าใดก็
สองแสนสิบพันเอ้ยบอกจักถึงจักบอก
จังว่าเด้อบ่ค่อยเก่งเลขปานใด
แล้วก็หัวอะไรใส่กล่องยันว่าเขาเขามาช่วยโอ้ยหน้ากระทาง
ร้อยหกคูณ
มาหาทำงาน
สิบห้า
สองแสนสี่
สองแสนสี่หั้นเด้
ว้าวตัวเราไหลก็ดีเนาะ
เออ <laughs> สองแสนสิบแล้วว่ะ
แต่ห้าสิบก็เจ็ดสิบห้าแล้ว
เออๆ
นี่แต่หกสิบเติมอีก
สิบสิบตื่มสิบ
เห็นบ่
เจ้าว่าตื่มหกสิบ
สองแสนสี่
สองแสนสี่
ให้สองแสนห้าเลยก็ได้
ฮัลโหล
เจ้าเท่าใด
เอ้ยเอาเพิ่มมาเลงนั่น
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบสองแสนสาม
เท่าใดของเรา
เท่าไรก็
สามสิบก็
ลาน
สี่สิบห้ากับ
อะไรก็แสนห้าแสนแปดบ่เด้อ
แสนห้า แสนเก้าสิบห้าพัน
ร้อยร้อยเท่ากับร้อยสามสิบ
แสน
แม่นบอก
แสนแสนเก้าสิบห้า
นั่นเด็กเพราะว่าได้แสนเก้าห้า
แสน
โอ้ยเห็นบ่ใส่แล้วสมองเดี๋ยวนี้
มีเงินทอนบ่
บ่มีแล้วบ่ได้ถือ
นั่น
ให้สองแสนหรอกว่าห้าพัน
ยันเราบ่มามื้ออื่น
โอ้ยคอยได้น้อยได้กำลังเนาะ
มืออื่นนี่ได้ขึ้นแต่เว้นอยู่แล้วมืออื่นค่ะ
โอ้ยแสดงว่าจะเป็นอีกแล้วก็
เอาให้
จับ
เท่าใดก็
เก้าสิบห้าเอาจับ
เนาะอะไรเป็นแต่เป็น
แสนเก้า
สิบห้า
คนจะเอาทำเก้าบ่
เห็นบ่แสนห้าสี่เก้า
เก่าหนายังลายกว่าเก่า
ยังเล่าด้วยนี่
ยังบ่
เออการ้อยห้ามัด
เออร้อยห้ามัดเป็นเท่าใดบัดนี้
ห้ามัด
ร้อยหนึ่ง
ร้อย
นะก็ห้า
ก็แสนห้า
หนึ่ง
พันบ่เอาลายดอก
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งก็แสนห้าร้อยหนึ่งกับแสนห้า
แสนห้าสิบห้า
เอามาห้าสิบบ่มี
แสนห้าสิบห้า
บ่มีใบห้าสิบ
มีถูกอีกแล้ว
แสนห้าสิบห้าบ่
ครอบเจอ
อย่าเหยียบมัน
โอ้ ยคันมีข้าวมีเทมข้าวป้าก็มีได้ของเงินโลกกา
ใจ <laughs> ขอบมุกขอบใจหลายๆเมื่อได้บัดนี้พี่น้องอาจจะคนมื้ออื่น
แล้วสามเก้าเนาะ
ป่านี่ได้เจ็ดสิบห้าพัน
เรียบวันนี้
เอาไว้ใส่ไปเลย
เขาค่อยไปดำนาซื่อ
เอาเอาให้ไว้ใส่
ๆเออขอบใจ เธอทำเขาเขาเยอะลือเขาเยอะเพิ่มแต่เนื้อเพิ่มเพิ่มทำเก้าหาเพิ่มบอกเพิ่มบอกทำเก้า
แล้วแล้วพี่น้องดำดำมื้อนี้แล้วมื้อนี้ยังมื้ออื่น จ่ายไปอยู่จักเท่าใดวะ <laughs> จักจักแสน หลาย สองล้านหัวบ่
แต่มันแดดก็ลายมันนี่เนาะ
สองล้านปลาย สามพันปลายกว่าบาท สำหรับคลิปนี้ทิวกสิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องกำลังสิเตรียมตัวเมื่อแหละเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดี